นี่ครับเพื่อนๆนี่เขาเรียกหมึกช๊อตนะครับผม โอเค โอเค มา มาครับเพื่อนๆนี่ผมจะพาเพื่อนๆมากินหมึกช๊อตนะครับผม ดูนะ นี่คือวิธีการกินหมึกช๊อตนะครับผมโอ้ยมันพ่นหมึกออกมาแล้วอ่ะ มันคือของกินนะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรมาก อืม อร่อยครับ น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลย หวานด้วยหวาน นี่เลย เดี๋ยวเราจะลองมากินอีกตัวหนึ่งดูแต่รอบเนี้ย เราจะทำให้น้องเขาตายก่อนนะ
เอากั้งกระดาษมา
ผมอยากได้แบบว่า หมึกช๊อตนะทำให้น้องตายแล้วเอาเอาเครื่องมันออกเครื่องใน
ได้ไหม
ทำอะไรดีอยากอยากได้คลิปอ่ะ มาเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะดูหมึกช๊อตอีกวิธีหนึ่งนะเพื่อนๆ
แต่ก็ทำให้นะ
อ่า นี่จะเป็นหมึกช๊อตอีกวิธีอีกวิธีหนึ่งนะพี่หยิบมาเลยเดี๋ยวเราจะทำให้น้องตายก่อนนะแล้วก็ เราก็เอาข้างในออกนะครับ
ระวังปลอดภัยจ้า
อืม อันนี้ทำให้ผมปะ อ๋อไม่ใช่
เอาเอาเอาทิ้งได้ไหมเอาดำๆออกนะ
เอาดำๆออกเลยพี่ คือทำให้มันตายเสร็จแล้วก็เอาเครื่องในมันออกเอาดำๆมันออกด้วย เขียงไหนเขียงนี่เหรอ อ่าเพื่อนๆนี่ครับนี่เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับคือเราไม่ต้องไม่ต้องทรมานน้อง
จะลงได้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ได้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  นี่เป็นเป็นอยู่นะ
อ่าได้ครับครับ อ๋อนี่ตัดมาแล้วใช่ไหม
มา มาดูกัน ได้ไหม นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีครับ
โอเค พี่ใส่แก้วไหนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้วใหม่แก้วใหม่
โอเคโอเคโอเค อันนี้คือเราไม่ต้องทรมานน้องนะ
นี่หมดแล้ว เรียบร้อย
แล้วเราก็เอาเครื่องในออกแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
โอเคน่ากินหน่อยน่ากินหน่อย ขอใหม่ขอใหม่โอเค
แค่วิธีใหม่
มาใหม่
ปึ๊บ นี่
โอเคครับ
ไม่มีจับ
มา โอเคเพื่อนๆวิธีนี้เป็นวิธีที่สองนะคือวิธีนี้คือน้องตายแล้วนะแล้วเราก็เอาเครื่องในออกแล้วนะครับ ใครที่บอกว่าไม่กล้ากินตอนที่มันดิ้นๆก็คือ ลองกินวิธีนี้ดูนะครับแล้วก็ ผมในการผมได้ทำเอาเครื่องในมันออกแล้วนะแล้วก็มันจะทำให้ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรน่ากินมากขึ้นอ่ะ เราก็บีบมันแค่นั้นเอง มาดูครับว่ามันจะอร่อย วิธีนี้จะอร่อยเหมือนวิธีแรกไหม อืม วิธีน่าวิธีนี้น่ากินกว่าครับ มันไม่ดำด้วยเห็นไหมน้ำไม่ดำน้ำจิ้มไม่ดำด้วย เครื่องในหมึกก็ไม่มีครับ เพราะเราได้เอาออกไปแล้ว อร่อยเหมือนกันครับหวานเหมือนกัน อืม
สุโคย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง ขอเคี้ยวก่อนขอเคี้ยวก่อน คือคือคำมันใหญ่คำมันใหญ่เมื่อกี้เรากินทั้งตัวเลยไง พยายามที่จะยัดทั้งตัวเข้าปากไปเลย ผมว่าวิธีที่สองอ่ะ วิธีที่สองนี่น่ากินกว่าครับวิธีที่สองนี่คือ เราทำให้น้องเขาตายแล้วแล้วเราก็เอาเครื่องในออก แล้วเราก็กิน มึงกินป่ะตาข้องกินป่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหม โอเคเพื่อนวิธีที่สองถ้าใครชอบแนวนี้ลองมากินกันดูนะครับผมหมึกช๊อตนะ หมึกช๊อต ตลาดลานโพเหมือนเดิมครับ ที่นี่ของอร่อยเยอะ โอเค ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม